กราบสวัสดีชาว FC Mobile ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ททุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมารีวิวคุณหมอนะครับนะโซคราเตสนะครับ OVR 112 นะครับนะตอนนี้ก็เราได้ซื้อเข้ามาในอยู่ในทีมของเราแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวในส่วนของโหมด Head to Head นะครับให้กับพี่ๆน้องได้รับชมแล้วก็ตัดสินใจนะครับสำหรับใครที่ได้ตัวฟรีมาหรือว่าได้ตัวหรือว่าเปิดแพ็คได้นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะพาไปรับชมกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
พี่น้องท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน Cookie Land Shop เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop เท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน 100%ครับ
โอเคครับก็สำหรับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวโซคราเตสนะครับก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังของเขากันก่อนเลยนะครับ มาดูกันว่านะครับว่าเราได้อัพ skill อะไรไว้บ้างนะครับผม ในส่วนของเรื่องการอัพ skill นะครับ ผมจะเลือกอัพเป็นในส่วนของกองกลางเซนเตอร์นะครับ แล้วก็กองกลางตัวทำเกมนะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งเนี่ยผมเลือกอัพเป็นสภาพร่างกายนะ แต่ว่าจะอัพเป็นรับรู้ก็ได้นะ ก็จะดีในส่วนของหมวดผู้จัดการทีมนะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะใช้นะครับ ในส่วนของค่าพลังนะครับ ฝีเท้าอยู่ที่ 163 นะครับ แล้วก็การยิงอยู่ที่ 137 การส่งบอลอยู่ที่ 180 การเลี้ยงบอลอยู่ที่ 165 นะครับ แล้วก็การตั้งรับอยู่ที่ 126 สภาพร่างกายอยู่ที่ 140 นะครับ เรื่องการเบียดการปะทะนี่บอกเลยว่าหายห่วงแน่นอนนะครับ นี่ครับค่าพลังต่างๆนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็คุณสมบัติที่ให้มาก็จะเป็นฟรีคิกทรงพลังครับ เหนือชั้น ยิงประตูได้ที่ไกลครับ แล้วก็ยิงใส่ก้อย work rate เป็นสูงกลางถ้า skill เป็นเปลี่ยนเลนนะครับสำหรับโซเตสนะครับ เท้าก็เป็นไซส์5หัว5นะครับ ผมอยากจะบอกเลยนะ มันเหมือนรุดกุลิตแบบ เปียบเลยนะครับ สไตล์เดียวกันแบบเด๊ะๆเลยนะครับนะสำหรับโซเตสเนี่ยแทบจะไม่แตกต่างอะไรจากรุดกุลิตเลยนะครับ เพราะว่าเป็นกองกลางที่รูปร่างสูงใหญ่เหมือนกันนะครับ พอๆกับรุดกุลิตเลยนะครับนะก็ถ้าเกิดว่าใครจะซื้อก็สามารถมารับชมแล้วก็มาดูรีวิวได้นะครับสำหรับ EP นี้นะครับก็จะเป็นการรีวิวทั้งหมด 2 เกมด้วยกันนะครับ ก็เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปก็จะมีช็อตบางส่วนนะครับ เป็นการทำประตูของโซเตสเป็นลูกแฮตทริกด้วยนะครับ มี 1 เกมนะครับที่สามารถแฮตทริกได้นะสำหรับโซเตสก็เดี๋ยวเราจะตัดบางช่วงมาให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็อยากจะ ขอเกริ่นไว้ก่อนนะครับว่าดาวผมเนี่ยอาจจะยังไม่ถึง 10 ดาวนะก็จะอยู่ช่วง7 ดาว 8 ดาว 9 ดาวประมาณนี้นะครับ ยังไม่ถึง 10 ดาว แต่ก็อยากจะมารีวิวนักเตะให้กับพี่น้องได้รับชมนะครับนะเพราะว่าจะมีกี่ดาวก็ช่างครับ คนที่เราเจอยังไงก็เก่งกว่าเราแน่นอนนะครับ บางครั้งก็เราอาจจะแพ้บ้างชนะบ้างก็ว่ากันไปนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมารีวิวให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับ ยังไงก็รับชมกันเพื่อความสนุกสนานกันแล้วกันนะครับ2เกมนะครับ โอเคก็เจอกับแผน 4-3 holding เหมือนกันเลยนะครับ คู่ต่อสู้เป็นฝ่ายเขี่ยบอลนะครับผม มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
E eu espero um bom espetáculo, Vilani. Quero uma partida aberta, cheia de gols, emoção para todos os lados. Vamos
แกเรเบลครับไปแย่งบอลมาได้ครับแล้วก็เสียบอลนะครับโยฮันครับ จังหวะนี้หลุดแล้วครับซอนเฮอร์มินครับหลุดยังไงครับโอเคติดเซฟครับผม โอเคโอ้โหเกือบไปนะครับเกือบโดนครับนาทีที่ คือเร็วมากเลยนะถ้าโดนเนี่ย โยนครับ โดนจิ้มบอลสกัดไว้ได้นะครับผม จังหวะโต้กลับของคู่ต่อสู้นะครับ สังเกตไหมครับว่ากองหลังเนี่ยจะยืนแบบลอยๆนะครับ แบบนี้โอกาสที่จะหลุดเนี่ยบ่อยมากเลยนะครับ เท่าที่ผมเล่นมานะครับ โยฮันครับออกไปให้กับแกเรเบลครับม้วนกลับมาครับ จะคืนไปที่โยนครับแต่ว่ามันไม่ลิงก์อ่ะทุกคนนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตั้งแต่ปรับ patch ใหม่มาเนี่ยรู้สึกว่าการลิงก์ตัวเนี่ยมันจะช้าไปนะครับ
Eles desperdiçam a posse.
ซีดานครับออกไปให้กับโรนัลดินโญ่ครับโยฮันครับไปที่แกเรตเบลครับ ได้ครับผมมีความเร็วแล้วก็ซีดานโอ้โหโดนสกัดบอลไม่ได้นะครับ
Perdeu a bola, desperdiçou tudo. Frenkie de Jong.
ก็ถือว่าเล่นดีนะครับซีดานเก็บบอลไม่ได้นะครับไปที่แกเรเบลครับโยนครับไปที่โซคาเตสครับผม ได้บอลแล้วนะครับโซคาเตสจะทำยังไงเปิดโอ้โหติดบล็อกครับผม เป็นลูกเตะมุมของเรานะครับครั้งแรกนะครับเปิดไปที่ตรงกลางครับแล้วก็ ไม่ได้ครับ ได้อีกรอบนะครับผมลูกเตะมุมครั้งที่2นะครับ ยังไงครับโอ้โหเข้าเซฟวันย่ามิลินโควิดซาวิชนะครับตัวนี้เหนียวนะครับ Head to Head เนี่ยผมเจอบ่อยมากนะครับแล้วก็มีคนเล่นเยอะมากเลยนะครับวันย่ามิลินโควิดซาวิชจังหวะนี้ครับไปแล้วครับหลุดครับมีช่องครับลายกาดยังไงครับลายกาดโอเคโอ้โห ช้าไปนะถ้าเกิดว่าเป็นกองหน้าหรือว่า ปีกตัวอื่นเนี่ยโอ้โหแล้วก็กว้างออกข้างไปอีกนะครับ ถ้าเป็นกองหน้าหรือว่าปีกตัวอื่นเนี่ยน่าจะจบสกอร์ได้นะครับเพราะว่าเป็นจังหวะที่หลุดเลยนะครับ เมื่อกี้เพราะว่ากองหลังเรายืนห่างใช่ไหมการลิงก์ตัวก็ ไม่ได้ทำได้ดีขนาดนั้นนะครับโอเคก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์0-0นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันต่อในครึ่งที่2ครับ ซีดานครับแคปดาวิล่าครับไปที่โลนานิโย บอลออกข้างไปอีก
Saiu, bandeirinha sinaliza.
คู่ต่อสู้เปลี่ยน นักเตะนะครับ ของเรายังไม่เปลี่ยนสักคนเลยนะ
Dupla para dar fôlego novo.
นี่ครับโซกราเตสจ่ายบอลพลาดอีกโอเคยังได้อยู่ แกเรเบลไปที่โย fake shot แล้วก็ปาดหน้าโอ้โห ตอนแรกคิดว่ามันจะยิงอ่ะมันเสือกส่ง
Que maravilha.
ไปที่โยนครับตอกส้นอ๋อไม่หลุดอีก จังหวะสวนกลับครับยกมาโอเคเคลียร์ออกไปครับ
Segundo tempo, 15 minutos. Temos pelo menos mais 30
ใครได้บอลคู่ต่อสู้ได้บอลนะครับ
rolando.
เอาเราได้ครับโซคราเตสได้อยู่แล้วจ่ายบอลไม่ตรงนะครับ
Começa ali atrás com o goleirão.
การจ่ายบอลเนี่ยผมรู้สึกว่าน่าจะมีปัญหาทุกตัวเลยนะจ่ายบอลไม่ค่อยดีนะครับ
Marques. Dog. Son.
แล้วก็จับบอลเนี่ยลั่นทุกตัวเลย
Eusébio. Quid.
จะ OVR เท่าไหร่ก็ช่างนะครับบอกเลยว่าจับบอลลั่นทุกตัวนะครับ
Bola de pé em pé com paciência, querendo pular na frente do cara.
ออกข้างไหม โอเคไม่ออกครับ เปิดไปให้กับซัมบอต้าครับ ซัมบอต้าไปให้กับแกเรเบล ม้วนโซเตส
Sócrates.
โยฮันครับ คืนหลังไปก่อนซัมบอต้าแกเรเบล
Gianluca Zambrotta com ela.
เอยาตูเล่ครับ
Aí a correr.
โซ เตส
Vem o time no ataque.
โยนครับ ออกไปให้กับแกเรเบล
Deixa a marcação falando sozinha.
แล้วก็ เปิด มันเสือกเปิดด้วยเท้าซ้ายแทนที่มันจะเปิดด้วยเท้าขวา
Enviar a defesa. O jogo se encaminha para o finalzinho na arquibancada.
แทงมาลูกนี้ยังไงครับซอน
A festa é muito grande, empurrando o time para o ataque. Eles querem a vitória.
ยก
Num jogo equilibrado como esse, Vilani, esse tipo de incentivo pode fazer a diferença.
เอายังได้อยู่ ครับ น่าจะเสมอแล้ว ครับเกมแรกนะครับผม ไปที่ซีดานครับซีดานมาที่โซเตสโซเตสยก
Acabando. 43, segundo tempo.
ยังไงโรนัลโญ่ไม่ทันครับผม
Corta o passe, apita arbitragem de jogo.
โอเคครับ ก็จบด้วยสกอร์ 0-0นะครับ
Nada de gol, agora o time fica aí com o jogo empatado.
สำหรับเกมแรก นะครับผมนะ ไปดูกันต่อในเกมที่2กันเลยดีกว่าครับ เกมที่2นี่ครับ จะเจอกับ OVR เท่าไหร่นะครับก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นะครับ มาดูกันว่าทีมจะ ยังไงนะ ครับจะใช้
Ótima noite para você ligado na tela da EA Sports.
แผนไหน นะครับ
O tempo tá bom e daqui a pouquinho a bola rola.
ของเราก็ มาในแผน
Eu, Paula Villani, tem ao meu lado Caioba, comentarista Caio Ribeiro.
4-3 Holding เหมือนเดิมนะครับของคู่ต่อสู้
Vamos nessa, juntos.
มาใน แผน
Hoje temos um duelo entre duas grandes equipes, então que seja um grande jogo.
อะไรอ่ะ 4-2-1-3 เหรอครับ
Tem tudo para ser eletrizante.
ที่แผนนี้มัน เล่นยากนะผมลองเล่นแล้วนะเล่นยากนะ
A expectativa é que seja um excelente jogo.
ครับ เล่นยากอยู่พอสมควรนะครับแต่ก็มาดูกันว่าคู่ต่อสู้จะเล่นได้ดี
Essa partida vai ser legal de assistir.
ขนาดไหนนะครับ
Eu espero que os gols saiam em boa quantidade.
แกเลเบลครับตอกส้นโอเค คู่ต่อสู้ได้บอลนะครับ
Bellingham.
ตอกส้นไม่ผ่านนะครับ
Yaya Touré. Yaya Touré com ela. Gullit. Esse aí é o Rivaldo. Ruud Gullit com ela.
ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับหรือว่าช่วยกันคอมเมนต์คนละ1คอมเมนต์นะครับเพราะว่าช่วงนี้คลิปก็โดนปิดกั้นโดนปิดการมองเห็นค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
Olha o Rivaldo. Reece James. Atento no lance, intercepta e mata o ataque.
ไปที่โรนัลดินโญ่ครับไปแล้วครับมีความเร็วครับความเร็วแต่ก็ไม่ทันอยู่ดีครับแล้วก็
Ronaldinho. Fazer descontar.
เรียบร้อยครับผมโอ้โห ตัดเข้ามายิงเองนะครับ ตอนแรกกะว่าจะส่งให้
Sai na frente do placar.
โยนครับแล้วนะครับแต่ว่า
Alegria de uns, tristeza de outros.
ผมก็ไม่ไว้ใจเหมือนกันนะเพราะ ว่า จังหวะเราจะกดเปิดมันเสือกกดยิงอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับมันก็เลยแบบว่าเนี่ย
Esse é o futebol.
Que arrancada fantástica!
ผมก็ทำให้ผมต้องตัดเข้ามา ยิงเองนะครับ
Ele foi bem demais, tanto na condução como na finta, para passar por toda a defesa até fazer o gol.
ถ้าเป็นโรนัลดินโญ่นี่ลูกปั่นเนี่ยผมไว้ใจ แน่นอนนะครับยังไงก็ เข้า 100% นะครับ ขึ้นนำแล้วนะครับ
Recomeça o jogo.
1-0นะครับจากโรนัลดินโญ่นะครับ
O Real Madrid agora atrás no placar.
ทีเด็ดเลยนะครับตัวนี้ต้องมีให้ได้นะครับ โอเคครับสมอต้าไปได้บอลมาครับแล้วก็ไปที่โซคาเตสครับไปแล้วครับไปแล้วครับมีความแข็งแรงครับถูกดึงไม่เป็นไรครับแล้วก็ประกบ2ครับประกบ2ยังไงครับโดนจิ้ม
Sócrates.
จะม้วนกลับแต่ว่ามันช้าไปนะครับโดนจิ้มบอลออกหลังไปนะครับ
Entrada precisa, ele mata a jogada em escanteio.
เป็นลูก เปิดมุมครับเอ้า เรียบร้อยครับผม โซคาเตสครับลูกที่2ของเรานะครับผมสามารถจบสกอร์ได้ลูกด้วยลูกโหม่งนะครับ
A diferença no placar sobe para 2 gols.
ผม มาดูภาพช้าครับเปิดลูกนี้ครับแล้วก็เป็นโซคาเตสครับผมโอ้โหเรียบร้อยสามารถจบสกอร์ให้เราได้เรียบร้อยแล้วนะครับ
Queixo no ombro, queixo no peito, é de cabeça, bola pro fundo do gol.
เฮ้ย
E ele aprendeu direitinho.
อย่าออกนะโอเคยังไม่ออกครับผมยังไม่ออก
Para recomeçar o jogo, 2-0 no placar.
ขอรีวิวนักเตะก่อนนะครับอย่าเพิ่งออก
Som.
2-0 นะครับ มาดูต่อนะครับว่าจะได้ลูกที่3หรือเปล่านะครับ
Yaya Touré tem posse. Gareth Bale.
แกเรเบลครับไปที่ โยนครับมีกระตุกเล็กน้อยนะครับ
Cruyff com ela. Bola perdida. Yaya Touré.
มันสไตล์ คล้ายๆกันกับรุดกุลิตเลยนะครับนะสำหรับโซเตสเนี่ยไม่ได้แตกต่างเลยนะเรื่องการทำเกมหรือว่าการ
Bola com Ruud Gullit. Vai ganhando o campo o Real Madrid.
ไงอะ box to box นะครับหรือพวกเกมรับอะไรต่างๆนะเกมบุกอะไรปาดมาลูกนี้โอ้โหยังไงครับชุลมุน
Rivaldo. E roubou limpo para ficar com a bola no ataque.
โอ้โห ติดบล็อกติดเซฟอีก เกือบไปนะครับเกือบเสียประตู หลายจังหวะมากครับเมื่อกี้
Cruyff com ela.
โอเคจบครึ่งแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
Juiz apita. Final da primeira etapa.
อย่างที่ผมบอกนะครับมันสไตล์เดียวกับลูกุลิตเลยนะเพราะว่าผมก็มีลูกุลิตอยู่ในทีมเหมือนกันนะครับแล้วก็
Recomeça o jogo, é o segundo tempo.
เล่นเนี่ยให้ความรู้สึกสไตล์
O Real Madrid tá mal, vai tomando uma dura pancada.
เดียวกันแบบดีๆ เลยแล้วก็ไม่อาจจะไม่ค่อยขึ้นมากนะครับไม่ค่อยขึ้นเกมบุกมากนะครับเห็นไหม
Tenta a reação. Bellingham.
โซเตสเนี่ยจะยืนอยู่แบบระดับกลางๆเลยนะครับ
Sócrates.
จะแตกต่างจากซินดินซีดานนะครับซินดินซี
Tá ligado, né, meu filho?
ดานเนี่ยคือจะวิ่งบุกอย่างเดียว เลยนะครับแต่ว่าเกมรับเนี่ยจะไม่ค่อยลงมาช่วยสักเท่าไหร่ถ้าเราไม่ได้กดลิงก์ตัวนะครับ
Interceptou bem o passe. Ronaldinho.
โลนานิโยครับปาดไปให้กับ
Cruyff.
โยนครับโยนครับมาที่แกเรเบลแกเรเบล
Bola pro Gareth Bale.
จะยก
Isola!
เสือก
Tira bem dali.
ยกไม่ดีนะครับเนี่ยการจ่ายบอลช่วงหลังๆเนี่ยผมคิดว่าตั้งแต่อัปเดตมาผมรู้สึกว่าทำไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ
Vem com a bola, se quiser, passa.
ไปครับลุกุลิตครับลุกุลิตยังไงเอ่ยยังไงปั่นลูกนี้โอเคครับนอยเออร์เซฟได้ครับผม
Rivaldo. Ele tá viva.
ซอนครับซอนม้วนกลับไปกลับมาครับ โอเคเคลียร์ไปได้ครับโรนัลโญ่ครับไปที่โยฮันครับตอกส้นไปก่อนนะครับ
Intercepta a bola na área.
มีความเร็วครับได้ครับ
O relógio marca 25 minutos da etapa.
ได้แล้วครับได้แล้วแล้วก็ หักกลับมาครับแล้วก็ปั่นลูกนี้
Para fazer.
โอ้โหติดเซฟ
Defende o goleiro no tempo de reação Boleira.
นิดเดียวเองอ่ะ แล้วเสือกเซฟนั้น ไม่อยากจะพูดเลยครับ นึกอยากจะเหนียวก็เหนียวนะผู้รักษาประตูเนี่ย แล้วก็
Joga tudo e se tira dali.
โยนครับเก็บบอลได้ครับลูกนี้ม้วนกลับมาปั่นลูกนี้เอามีช่องเอาติดเซฟ ติดบล็อกแล้วก็ โซคราเตสครับผม รับจบนะครับ โซคราเตสจบให้อีก
Tá com moral, é o segundo no
แล้วนะครับผมลูก ที่ 3นะครับ
jogo.
ผมก็งงเหมือนกันนะครับว่าจังหวะนี้เห็นไหมโล่งๆ
Mandar para longe da área, mas olha o que ele fez.
ปั่นไปแล้วติด บล็อกนะครับโซคราเตสเก็บให้นะครับ ผม
Ele não só não afastou o perigo, como deu a bola de presente para o adversário.
โอ้โห จังหวะมันชุลมุนมากนะครับแล้ว ก็
E esse vacilo acabou gerando gol.
บวกกับ เราตั้งใจเล่นด้วยนะครับ
Vai tomar uma bela dura do treinador depois.
3-0 นะครับ ตอนนี้เปเล่ เปลี่ยนเข้ามาแทนนะครับโยนครับออกไป
Volta com ela.
แล้วนะครับมาดูว่าเปเล่จะจบสกอร์ได้ไหมนะครับ
Boa bola por cima. Bom desarme da defesa e sem falta.
ตอนแรกผมก็ อยากจะรีวิวเป็นเปเล่ด้วยนะครับแต่ว่า ตอนนี้เป็นโซเตสไปก่อนนะครับ มา
Chegamos a 40 do segundo tempo.
ไปแล้วครับแกเรเบ ลครับขอไปลูก
Faltam 5 minutos de tempo.
นี้แล้วก็เอาเฮ้ย ทำได้ทุกคน เปเล่ครับโคตรมึนโคตรสุดนะครับ
Palmas de pé.
จบสกอร์แบบลูกโคตรยากเลยนะครับเนี่ย แกเรเบลครับเลี้ยงไปครับ
Não é para qualquer um.
เปิดไปแบบ
Que voleio foi esse, Caio?
เอาละภาพช้าก็มีให้ไม่เห็นไม่เยอะอีก
Voleio sensacional. Qualquer outro jogador ia tentar dominar essa bola.
โอ้โหสามารถจบสกอร์ได้นะครับ4-0แล้วนะครับ คู่ต่อสู้เอายังไม่ออกนะครับโอ้โหถือว่ามีใจสู้มากๆเลยนะครับนะก็ถือว่าเล่นดี
A diferença é grande demais.
นะครับ
Reta final do jogo.
ก็สำหรับใครที่ไม่ได้มีฝีมืออะไรเก่งมากน้อย
Com ela. Com ela.
อะไรสักเท่าไหร่นะครับก็พยายามเล่นเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราก็จับทางได้เองนะครับโอเคก็จบ
De papo, a arbitragem encerra o jogo.
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเกมที่ 2นะ ครับ
Vitória jogando em casa.
ก็เดี๋ยวเราพาไปรับชมช็อตต่างๆ
É um resultado que mostra a força do ataque.
ของโซเตสกันเลยดีกว่านะครับ
Só o desempate.
นี่ครับช็อตแรกครับของโซเตสครับนี่ครับโอ้โหจักรยานอากาศนะครับ เรียบร้อยครับ1-0นะครับเกมนี้โซเตสแฮตทริกนะครับผมบอกไว้เลยนะครับ นี่ครับโอ้โหโคตรสวยนะทุก คน
Eu já fiz alguns, mas
แล้วนี่เป็นจังหวะที่2ครับโซเตสครับ ในกรอบเขตโทษครับเรียบร้อยครับผมวันย่ามิลินโควิชก็เอาไม่อยู่นะครับ
É chocolate que fala, é isso!
ปั่นลูกนี้ ครับ ลูกที่4นะครับ
Que sapeca, Yaya! Já são 4 gols de vantagem.
นี่ครับ ภาพช้านะครับผมนะ
Perto, ligeiro no lance, gol de oportunismo puro mesmo.
ปั่น ลูกนี้เรียบร้อยเลยนะครับโล่งๆนะครับแล้วก็ลูกที่3นะครับของโซเตสครับผมนะ
Sócrates.
นี่ครับผมโอ้โหลูกที่3นะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับนะสำหรับช็อตเด็ดๆของโซเตสนะครับยังไงก็
Dele, dele,
ฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งกัน
hat-trick na conta dele, tá impossível.
ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับ EP นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับ
Terceiro do dia.